ลิฟต์กำลังลงค่ะ Going down. ชั้น P ค่ะ P floor. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up. ชั้นสองค่ะ Second floor. ลิฟต์กำลังลงค่ะ Going down. ชั้น P ค่ะ P floor. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
นี่อะไร
Going up.
ค่ะ มาเขาท่าอะไรอ่ะ
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor. ลิฟต์กำลังขึ้น